พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ หก สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณสตีเฟน แบรดี้ อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง การบินอัตโนมัติ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้า ข้อแปด ท่านทั้งหลายจงสงบใจ จงระวังระไวให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่าน คือมาร วนเวียนอยู่รอบๆ ดุจสิงห์คำราม เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ คุณสตีเฟน แบรดี้ เป็นพยานว่า
ในขณะที่ผมอยู่ในกองทัพเรือสหรัฐ ผมสอนหลักสูตรระบบการบินอัตโนมัติที่ใช้สำหรับเครื่องบินของกองทัพเรือ ระบบนี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถกำหนดการบินได้ที่ระดับความสูงและทิศทางที่จะมุ่งไป โดยไม่ต้องใช้ข้อมูลนำร่อง แต่หากมีเครื่องบินหรือสิ่งกีดขวางอื่นปรากฏในเส้นทางของการบินอัตโนมัตินี้ ระบบจะไม่เปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลบสิ่งที่มากีดขวาง แม้ว่าเครื่องบินจะบินได้เอง แต่นักบินก็ต้องตื่นตัวต่ออันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น และแก้ปัญหาให้ทันท่วงที บางครั้งเราวางตัวเองไว้บนระบบการเดินทางชีวิตแบบอัตโนมัติ ให้ชีวิตเคลื่อนไหวไปเอง โดยไม่ผ่านการป้อนข้อมูลจากพระเจ้า ถ้าเราไม่ยอมเชื่อฟังการทรงนำจากพระเจ้า เราจะเข้าไปสู่ความยุ่งยากได้อย่างง่ายดาย พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบ กล่าวว่า แซมสันไม่ทราบว่าพระเจ้าได้ทรงละท่านไปเสียแล้ว ถึงแม้ว่าท่านจะถูกแยกออกพิเศษตั้งแต่เกิดให้เป็นของพระเจ้า แต่เขาก็จบลงด้วยการเป็นทาสในฟิลิสเตีย ความท้าทายของชีวิตเป็นสิ่งขัดขวาง การเดินทางชีวิตของเราได้อย่างง่ายดาย หากเราไม่สนใจ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้า เราจะตระหนักได้ว่า พระเจ้าทรงตรัสกับเราอยู่ตลอดเวลา และทรงช่วยแก้ไขปรับปรุงให้เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักบิน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ขอให้ตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย เฝ้ามองและจดจ่อที่พระองค์ และให้ข้าพระองค์ระมัดระวังสิ่งกีดขวางที่อยู่รอบตัวข้าพระองค์ทั้งหลาย และนำข้าพระองค์ทั้งหลายไปในทางที่พระองค์ต้องการให้เดินไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ